สวัสดีค่ะ วันนี้จันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมารับชมตั๊กแตนปาตังก้านะคะพี่ๆท่านใดที่ยังเลี้ยงตั๊กแตนอยู่บ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
มี
แต่ละพื้นที่เริ่มหนาวกันหรือยังเจ้าก็พาพี่ๆมาดูคอกนี้นะคะ
จัน
คือตอนนี้น้องๆเป็นวัยรุ่นเสื้อกั๊กแล้วค่ะท่านทักมาถามจันเจ้านะคะ
หลาย
ช่วงที่น้องติดปีกช่วงที่ลอกคราบติดปีกนะคะตั๊กแตนตายกันเยอะเลยค่ะ การเลี้ยงดูตั๊กแตนให้แข็งแรงนะคะหนึ่งก็คือการตั้งคอกหรือตั้งกรงไว้บริเวณที่มีแดดนะคะ บางท่านวางกรงไว้ในร่มค่ะ คือตั๊กแตนเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ ต้องการแสงแดดการที่เราเลี้ยงในร่มแล้วก็โดนแดดน้อยก็จะทำให้น้องตั๊กแตนอ่อนแอได้ค่ะ
เยอะ
ถ้าตั้งคอกไว้กลางแจ้งยิ่งดีเลยค่ะอย่างที่สองที่จะทำให้ตั๊กแตนอ่อนแอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือการเก็บมูลตั๊กแตนค่ะ ถ้าเราปล่อยให้มูลตั๊กแตนทับถมกันเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดแก๊สค่ะทำให้ตั๊กแตนอ่อนแอได้ การดูแลทำความสะอาดคอกก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนนะคะทำให้คอกมันชื้น การดูแลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆลองนำเอาไปปรับใช้ในฟาร์มกันได้ ท่านใดที่กำลังเลี้ยงตั๊กแตนอยู่ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกับจันเจ้าได้นะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้จันเจ้าก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ